เดินไปรับลูกค่ะ มันหนาว <laughs> ซิกแซกรถไฟไม่เดิน วันที่ได้ไปรับลูกนี่เป็นวันที่ อากาศไม่ดีอย่างแรง เดินไปรีบๆ ไลฟ์ทิ้งไว้นะคะ คือ ตอนแรกก็ ต่อต้านอยู่ไลฟ์ทิ้งไว้ แต่ว่า เอาแค่ผู้ติดตามไปค่ะ ก็เลยไลฟ์ทิ้งไว้ ทำได้นะทุกคน เพราะว่าเรามานั่งไลฟ์ปากเปียกปาก แฉะเขาไม่ได้ เผยแพร่ทุกคลิปไง เราก็เลย เออไลฟ์ทิ้งไว้เลย มันไม่ได้ผิดกฎนะ เราได้ผู้ติดตาม เมเปิลสวยมาก ต้นไม้เยอะ ประเทศนี้เขาฝนตก ได้ทั้งปีเขาก็เลยไม่มีฤดูฝน ประเทศไทยมีฤดูฝน เขาก็จะเรียกฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วง summer ร้อนแล้วก็หนาว บรรยากาศนกเยอะประเทศนี้ ใบไม้ร่วงเสียดาย ทำปุ๋ยหมักนี่อย่างดีเลยนะเนี่ย แต่ว่า ทางบ้านเรามันไม่มีไง ก็เดินก่อนละค่ะ หนาวอยู่จ้ะ ไปทางไหนก็เหมือนกัน ไปทางไหนก็อ้อมเหมือนกัน ลม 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 ต้นไม้ ดูกับบรรยากาศ ตอนนั้นแรกๆนะ ไปส่งลูกอ่ะฝนตกรอจนฝนหยุดอ่ะ สิบโมงเช้าไป ถ้าเป็นแฟนนะ ขณะนั้นเขาไม่ไปนะ ก็เลยว่า ไปตอนไหนก็ไปได้หรอกเพราะว่าเงินก็เสียแล้วไปตอนไหนก็จะเป็นอะไร อยากไปก็ไปอยากหยุดก็หยุด หนูน้อยหมวกแดงเลย ดูดิ ใบไม้ เนี่ย เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะเนี่ย ปุ๋ยดีมากเลย เอาปลูกต้นไม้อะไม่ต้องใส่ดินเลยใส่แต่ใส่แต่ใบไม้เนี่ย เสียดายมากเลยนะ ต้นต้นนี้ หลายปีนะเนี่ย ไม่ใช่ว่า ดูต้นไม้ใหญ่กว่า นี่ก็เป็นโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่ง ที่ใครๆก็อยากมาเข้า เอาลูกมาเข้า มันต้องสมัครไว้ตั้งแต่สองปีที่แล้ว ใช่ โอ้ อากาศก็ดีอยู่ค่ะ เดินเร็วๆจะได้หายหนาว ประเทศเขาใหญ่เขาเขาเอาไฟลงใต้ดินไม่ได้หรอก ประเทศ ขนาดในเมืองก็ เออในเมือง ไม่เมืองในเมืองก็เห็นเสาไฟอยู่ ผ่าสนามค่ะ ผ่าสนาม พาเดิน <laughs> ผ่าสนาม สมัยก่อนเนาะ วิทยุอะฟัง ตอนนั้นเราน่าจะหกหกปีนี่แหละ ที่บ้านมีวิทยุ น่าจะบ้านพี่ปอบ บ้านพี่ปอบสีนะ บ้านพี่ปอบสี หลังจากนั้นก็ฟัง สถานี สถานีของเรา ก็จะมี อันนี้มันเป็น ยอดฮิตเลยนะ คือ ภาษาไทยกับภาษาลาวนะ ข่าวเจาะสนาม ภาษา ภาษาลาวนะไม่ใช่อีสาน ภาษาลาวคืออะไร ภาษาลาวก็จะเป็น เจาะเดิน เออซีเดินอะไร <laughs> เราฟังแล้วแบบว่า เออ ฟังสถานีลาวแบบ มันก็ ขำกว่ากว่าภาษาอีสานนิดนึง สมัยนู้นฟังฟังวิทยุเอา บ้านพี่ปอบน่าจะเป็นบ้านพี่ปอบสี่นี่ สี่หรือสองนี่แหละ อ้าว รถไฟเดินเหรอ น่าจะปอบสี่หรือปอบสองนี่แหละ ฟังอยู่นี่เขาพากอะ สนุกมากเลย เออเดินไป ใกล้จะถึงแล้วค่ะ เดินจริงๆก็ยี่สิบนาที เดินช้าๆก็ ครึ่งชั่วโมง โอเคค่ะ เพื่อนๆ